มาอีกหนึ่งนักแสดงดาวรุ่งกันบ้างนะครับสำหรับคู่จิ้นคู่นี้นะครับอย่างน้องโอมพระวัตแล้วก็น้องณนนท์นะครับคุณผู้ชมนะครับแค่เพื่อนครับเพื่อนนะครับคว้า2รางวัลสุดแห่งเอเชีย
อืม
WeTV Award 2021 นะครับเรียกว่าครองความนิยมแล้วก็ประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับซีรีส์ล่าสุดเลยนะครับกระแสสุดเปรี้ยงแค่เพื่อนครับเพื่อนนะครับที่เป็นซีรีส์สายวายนะครับที่สร้างปรากฏการณ์ความฟินทั่วทั้งเอเชียกันมาแล้วทีเดียวนะครับคุณผู้ชมโดยโกยกระแสความนิยมนะครับทั่วทั้งโลกเลยคว้า2รางวัลสุดเปรี้ยงนะครับในงานประกาศรางวัล WeTV Award 2021 นะครับรางวัลสุดที่สุดของความบันเทิงคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ได้รางวัลนะครับรางวัลที่สุดของซีรีส์ละครไทยนะครับ Best of Thai Series แล้วก็รางวัลที่สุดซีรีส์ Y Best of Y Series นะครับซึ่งงานนี้นะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้เป็นตัวแทนนะครับเข้ารับรางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการทำงานของทั้งคู่นะครับแล้วก็สร้างความดีใจให้กับเหล่านักแสดงแล้วก็ทีมงานผู้สร้างสำหรับซีรีส์แค่เพื่อนครับเพื่อนด้วยนะครับและที่สำคัญก็ต้องรอติดตามผลงานของน้องๆต่อไปคุณผู้ชมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่ามาแรงจริงๆนะครับแล้วก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันไปหลากหลายประเทศเลยนะครับแล้วก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลกกันเลยทีเดียวนะครับแต่ละสัปดาห์ที่ซีรีส์เรื่องนี้ออกอากาศเนี่ยก็ต้องบอกว่ากระแสตอบรับดีมากๆขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์กันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับก็เลยส่งผลให้คู่จิ้นอย่างน้องโอมภวัตแล้วก็น้องณนนท์กรภัทรนะครับเป็นดาวรุ่งแห่งปีเลยก็ว่าได้ตอนนี้
อืม อืม อืมคู่นี้ก็น่าติดตามเนาะเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็ดังเหมือนกันนะ
นะครับ ครับ
แค่เพื่อนครับเพื่อนหนูวิคว้ารางวัลเยอะมากๆเลยนะคะปังๆค่ะนะซีรีส์วายตอนนี้เนี่ย เลือกไม่ถูกเลยว่าจะดูแบบจะแยกสายตาดูคู่ไหนก่อน
พันล้านนะเธอ
มัน
มูลค่าซีรีส์วายตอนนี้เนี่ยพันล้านนะของประเทศไทยเนี่ยที่ส่งออกต่างประเทศใช
ส่งออกใช่ไหม่ เนี่ยแหละเป็นอุตสาหกรรมบันเทิง
เงินสะพัดพันล้านเลย
เนาะเราช่วยกันสนับสนุนนะคะแล้วก็ดันกันเข้าไปแฮชแท็กทวิตเตอร์ก็มีผลเหมือนกันนะ
มีผล
เนาะไม่ใช่ว่าแฮชแท็กแค่สนุกสนานอย่างเดียวนะคะเป็นการดันแล้วก็ชูผลงานของน้องๆกันด้วยนะคะ